อริยสัจ 4ในความคิดของโยม คิดว่าหมายถึงอะไรกันบ้าง ในวันนี้หลวงตาจะพามาเจาะลึกหลักธรรมสำคัญที่สุดข้อหนึ่งในพระพุทธศาสนา นั่นคือ อริยสัจ 4ซึ่งเปรียบเสมือนแผนที่นำทางสู่การดับทุกข์ และพบกับความสุขที่ยั่งยืนในชีวิต โยมอาจจะเคยได้ยินคำนี้ แต่ไม่แน่ใจว่าคืออะไร หรือเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของโยมได้อย่างไรใช่ไหม งั้นมาทำความเข้าใจอริยสัจ 4อย่างง่ายๆ เพื่อปลดล็อกตัวเองจากความทุกข์ และใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้น โยมเคยไหม ที่รู้สึกว่าชีวิตเต็มไปด้วยปัญหา ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน ก็ยังมีความทุกข์เล็กๆน้อยๆหรือความไม่สบายใจวนเวียนอยู่เสมอ เราทุกคนล้วนต้องการความสุข แต่ทำไมบางครั้งมันถึงดูยากเย็นเหลือเกิน อริยสัจ 4ซึ่งเป็นหัวใจของคำสอนพระพุทธเจ้า เป็นหลักความจริงอันประเสริฐ 4 ประการ ที่ชี้ให้เห็นถึงปัญหา หรือทุกข์ สาเหตุของปัญหา หรือสมุทัย การแก้ปัญหา หรือนิโรธ และวิธีแก้ปัญหา หรือมรรค เมื่อโยมฟังจบ จะเข้าใจอริยสัจ 4มากขึ้น และสามารถมองเห็นปัญหาในชีวิตอย่างชัดเจน รู้ต้นตอ และมีแนวทางในการจัดการกับมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ นำไปสู่ชีวิตที่สงบ และมีความสุขมากขึ้น แล้วอริยสัจ 4คืออะไร พระพุทธเจ้าทรงค้นพบว่า ชีวิตของสรรพสัตว์ล้วนเกี่ยวข้องกับความทุกข์ และทรงแสดงหลักความจริงอันประเสริฐนี้ออกมา 4 ประการ เปรียบเสมือนหมอที่วินิจฉัยโรค รักษา และให้คำแนะนำเพื่อไม่ให้ป่วยอีก ข้อที่ 1 ทุกข์ คือการมีอยู่ของความทุกข์ ข้อที่ 2 สมุทัย คือสาเหตุของความทุกข์ ข้อที่ 3 นิโรธ คือการดับทุกข์ และข้อที่ 4 มรรค คือหนทางสู่การดับทุกข์ หลวงตาจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพไม่ง่าย เช่น ถ้าเราปวดหัว อริยสัจ 4จะทำหน้าที่เหมือน ทุกข์คือฉันกำลังปวดหัว สมุทัยคือปวดหัวเพราะนอนน้อย นิโรธคือถ้าไม่ปวดหัวฉันก็จะสบาย มรรคคือฉันต้องไปนอนพักผ่อน เห็นไหมว่ามันเป็นระบบที่ชัดเจน และนำมาใช้ได้จริงกับทุกเรื่องในชีวิต หลวงตาจะขยายความมากขึ้นกว่านี้ ข้อที่ 1 ทุกข์หรือความจริงของการมีอยู่ของความทุกข์ หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าทุกข์คือความเจ็บปวดทางกายหรืออารมณ์เศร้า อารมณ์เสียใจเท่านั้น แต่แท้จริงแล้วความหมายในทางพุทธศาสนา ทุกข์มีความหมายกว้างกว่านั้นมาก คือสภาพที่ทนได้ยาก สภาพที่บีบคั้น ไม่เที่ยง คงอยู่ไม่ได้ ทุกอย่างที่เป็นไปตามธรรมชาติล้วนเป็นทุกข์ อย่างเช่น ทุกข์ธรรมดาคือ เกิด แก่ เจ็บ ตาย คือสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทุกข์ที่เกิดจากการกระทบกระทั่ง คือ ความโศกเศร้า คร่ำครวญ ไม่สบายกาย ไม่สบายใจ คับแค้นใจ ทุกข์จากการพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ทุกข์จากการประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักคือ เจอคนไม่ชอบ เจอสถานการณ์ที่ไม่พึงพอใจ ทุกข์จากการไม่ได้สิ่งที่ปรารถนาคือ อยากได้แต่ไม่ได้ อยากเป็นแต่ไม่ได้เป็น สรุปสั้นๆเลยว่า อุปทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ คือการยึดมั่นถือมั่นในรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส อารมณ์ ความคิดว่าเป็นตัวเรา เป็นของเรา ทำให้เป็นทุกข์ทั้งสิ้น ตัวอย่างในชีวิตประจำวันที่เราพบเจอบ่อยๆ เช่น เราไม่สบายใจที่งานไม่สำเร็จ คือทุกข์จากการไม่ได้สิ่งที่ปรารถนา เราทะเลาะกับเพื่อนสนิท คือทุกข์จากการพลัดพรากหรือประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รัก เรากังวลเรื่องอนาคต คือทุกข์จากความไม่สบายใจ ข้อคิดจากทุกข์ การรู้ว่าทุกข์มีอยู่จริง และเป็นธรรมชาติของชีวิต ไม่ใช่ชวนให้ท้อแท้ แต่เป็นการเปิดตาให้เห็นความจริง เพื่อที่เราจะได้ไม่จมปลักอยู่กับมัน และหาทางจัดการกับมันได้อย่าง ข้อที่ 2 สมุทัย หรือสาเหตุของความทุกข์ เมื่อเรารู้ว่ามีทุกข์แล้ว ขั้นตอนต่อไปคือ ต้องรู้ว่าอะไรเป็นสาเหตุของมัน พระพุทธเจ้าตรัสว่าสาเหตุของความทุกข์คือ ตัณหา แล้วตัณหาคืออะไรล่ะ มันก็คือความทะเยอทะยาน ความอยากได้ อยากมี อยากเป็น ความอยากในรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส หรือเรียกว่ากามตัณหา เช่น อยากได้มือถือรุ่นใหม่ อยากกินของอร่อยอร่อย ความอยากมี อยากเป็น หรือเรียกว่าภวตัณหา เช่น อยากรวย อยากมีชื่อเสียง อยากเป็นที่ยอมรับ ความไม่อยากมี ไม่อยากเป็น หรือเรียกว่าวิภวตัณหา เช่น ไม่อยากแก่ ไม่อยากป่วย ไม่อยากจน ไม่อยากเจอเรื่องไม่ดี แล้วตัณหานำไปสู่ความยึดมั่นถือมั่น เมื่อเราอยากได้อะไรมากๆ ก็จะยึดติดกับสิ่งนั้น หากไม่ได้หรือไม่เป็นไปตามที่อยากก็จะเกิดความทุกข์ ตัวอย่างในชีวิตประจำวันที่เราพบเจอบ่อยๆ เช่น อยากได้คะแนนสอบดีๆ ก็จะเป็นตัณหา แล้วถ้าไม่ได้ทำให้เกิดเครียดก็จะเป็นทุกข์ อยากให้เพื่อนมาชอบเรา ก็จะเป็นตัณหา แล้วถ้าเพื่อนไม่ชอบเกิดความเสียใจก็จะเป็นทุกข์ ไม่อยากทำงานนี้ก็จะเป็นตัณหา แล้วถ้าต้องทำงานนี้ก็จะเป็นทุกข์ ข้อคิดจากสมุทัย ไม่ใช่ว่าความอยากทุกอย่างเป็นตัณหา ความอยากที่เป็นแรงผลักดันให้เกิดสิ่งดีๆก็มี เช่น อยากทำความดี อยากช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ใช่ตัณหา แต่ตัณหาคือความอยากที่นำไปสู่การยึดติดและทุกข์ ข้อที่ 3 นิโรธ หรือการดับทุกข์ ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุด เมื่อรู้ทุกข์ รู้สาเหตุแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือ ต้องรู้ว่าจะสามารถดับทุกข์ได้ นิโรธคือ ภาวะที่ตัณหาหมดไป ความทุกข์ก็หมดไป สภาวะที่จิตเป็นอิสระ คือ ปราศจากความอยาก ความยึดมั่นถือมั่น ไม่ใช่การทำลายทุกสิ่ง แต่เป็นการไม่ยึดติดกับสิ่งเหล่านั้น แล้วมันจะทำได้อย่างไรล่ะ เมื่อเราเข้าใจว่าความอยากเป็นสาเหตุของทุกข์ เราก็จะค่อยๆลด ละ เลิกความอยากที่ไม่จำเป็นลงได้ ตัวอย่างในชีวิตประจำวันที่เราพบเจอบ่อยๆ เช่น ถ้าเรารู้ว่าการติดโซเชียลทำให้เสียเวลาและเครียด หรือทุกข์ เพราะอยากได้ยอดไลค์ หรือสมุทัย การลดการเล่นลง หรือเล่นอย่างมีสติ หรือนิโรธ ก็ทำให้เรามีความสุขขึ้น เมื่อเราสามารถยอมรับความจริงที่ว่า ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลง ไม่ยึดติดกับมัน ก็จะไม่มีความทุกข์จากการเปลี่ยนแปลงนั้น ข้อคิดจากนิโรธ การดับทุกข์ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่เป็นสภาวะที่สามารถเข้าถึงได้จริง เพียงแต่เราเข้าใจและลงมือปฏิบัติ ข้อที่ 4 มรรค หรือหนทางสู่การดับทุกข์ เรียกว่าเป็นแผนที่สู่ความสุข โดยมรรคคือหนทางปฏิบัติ เพื่อดับตัณหาและเข้าถึงนิโรธ ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้คือมรรคแปดหรือทางสายกลางไม่สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่ง สัมมาทิฏฐิ หรือความเห็นชอบ คือการมีความเข้าใจที่ถูกต้องตามความเป็นจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การเข้าใจอริยสัจสี่ สัมมาสังกัปโป หรือความดำริชอบ คือการคิดดี คิดถูกต้อง คิดออกจากกาม ไม่คิดพยาบาท ไม่เบียดเบียน สัมมาวาจา หรือเจรจาชอบ คือการพูดจริง พูดไพเราะ พูดมีประโยชน์ ไม่พูดเพ้อเจ้อ สัมมาอาชีวะ หรือการเลี้ยงชีพชอบ คือการประกอบอาชีพที่สุจริต ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น สัมมากัมมันตะ หรือการกระทำชอบ คือการงดเว้นจากการฆ่า การลักขโมย การประพฤติผิดในกาม สัมมาวายามะ หรือความเพียรชอบ คือความเพียรพยายามในการละอกุศล หรือสิ่งไม่ดี และสร้างกุศล หรือสิ่งดี สัมมาสติ หรือความระลึกชอบ คือ การมีสติรู้ตัวอยู่เสมอในทุกอิริยาบถ สัมมาสมาธิ หรือการตั้งใจมั่นชอบ คือการฝึกจิตให้ตั้งมั่น เป็นสมาธิ การนำไปใช้ในชีวิตประจำวันง่ายๆก็คือ ศีล สมาธิ ปัญญา ศีลหรือความประพฤติที่ชอบ คือการไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น สมาธิหรือการฝึกจิต คือการฝึกจิตให้ตั้งมั่น มีสติ
ปัญญาหรือความเข้าใจถูกต้อง คือการมีความเห็นที่ถูกต้อง เข้าใจโลกและชีวิตตามความเป็นจริง ข้อคิดของมรรคแปดไม่ใช่สิ่งที่ต้องทำทีละข้อ แต่เป็นสิ่งที่เกื้อกูลกันและกัน และสามารถฝึกฝนไปพร้อมๆกันได้ และอริยสัจสี่ไม่ใช่แค่ปรัชญาที่ซับซ้อน แต่คือสูตรปลดล็อกความทุกข์ที่พระพุทธเจ้ามอบให้โยมทุกคน ถ้าอย่างนั้นโยมควรเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ โดยลองสังเกตความทุกข์ในใจโยมดูซิว่ามันคืออะไร เกิดจากอะไร แล้วโยมอยากให้มันดับไปไหม ถ้าอยากก็มาเริ่มต้นเดินบนเส้นทางของมรรคแปดด้วยกัน แล้วเมื่อโยมเข้าใจและปฏิบัติตามหลักอริยสัจสี่อย่างต่อเนื่อง โยมจะพบว่าชีวิตเบาสบายขึ้น มีความสุขมากขึ้น และสามารถจัดการกับปัญหาต่างๆได้อย่างชาญฉลาดและสงบเย็น สุดท้ายนี้ หลวงตาขอปิดท้ายด้วยคำพูดที่ว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การไม่มีปัญหา แต่อยู่ที่การเข้าใจและจัดการกับปัญหาเหล่านั้นได้อย่างถูกต้อง เจริญพร